ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
วันนี้จะมาทำเมนูเห็ดเผาะ ผัดกะเพราอกไก่นะครับ ไปซื้อเห็ดเผาะมา ก่อนอื่นเลยก็ใส่น้ำเปล่า เปิดให้ร้อนก่อน พอเดือดแล้วผมก็จะโขลกกระเทียมกับพริกสดนะครับพริกขี้หนู พอหอมแล้วก็เอาอกไก่หั่นพอคำนะครับเอาไปผัด ให้สุกก่อน พออกไก่สุกแล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไปนะครับ เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว นะครับ ผัดให้สุกทั้งสองอย่าง อกไก่สุกแล้วแหละก็เหลือแต่เห็ดเผาะ พอสุกแล้วผมก็ใส่ใบกะเพราลงไป โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเห็ดเผาะผัดกะเพรา ได้ข้าวสวย เป็นข้าวกล้องนะครับเน้นข้าวกล้อง ร้อนๆอร่อยมากเลย ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ